ครับสวัสดีครับผมไพรัตน์ Morseng วันนี้ก็ เราจะมารีวิวนะครับสมุนไพรของคุณ Morseng 3ขนานซึ่งผมก็ได้ใช้เป็นประจำนะครับวันนี้ก็เช่นเคยตรงกับวันพฤหัสบดี นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับกระชายดำกระชายดำตัวนี้สรรพคุณของเขาก็จะเน้นในเรื่องของ นะครับปวดแข้งปวดขาปวดเข่าหรือท่านชายที่มี นกเขาไม่ขันนะครับประเภทฉีกกระปิดกระปอยนะครับต่อมลูกหมากโต นะฮะตัวนี้จะไปช่วยลดต่อมลูกหมากได้ดีนะครับหรือสุภาพสตรีที่วัยหมดประจำเดือนนะครับวันนี้ก็จะ เขาจะเจอเยอะมากในเรื่องของโรคเกาต์หรือ สารพิวรีนในข้อมือข้อเท้าหรือในร่างกายนี่สูงนะครับตัวนี้มันจะไปล้างพวก สารพิวรีนหรือไปขับของเสียออกจากร่างกายเรานั่นเองนะครับท่านชายที่อยากมีน้องนะครับอยากมี หรือนกเขาไม่ขันเนี่ยนะครับอยากมีน้องอยากมีลูกนะครับตัวนี้ช่วยท่านได้นะครับขวดใหญ่นะแล้วก็ขนาดที่2ครับก็ ขนาดนี้ก็จะเน้นในเรื่องของ สุภาพสตรีที่มีปัญหาเกี่ยวกับภายในตกขาวหมัดขาวปวดประจำเดือนอย่างรุนแรง หรือคนที่อยากสวยอยากงามนะครับนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับหน้าท้องการกระชับหน้าอกทำให้หน้าอกเต่งตึงหน้าตั้งเต้าชูชันปลายอกเป็นสีชมพูนะครับทำให้คุณสามีหลงไหลนะฮะสูตรนี้นะครับคือสูตรสวยสูตรกระชับนะครับก็จะเน้นในเรื่องของ ผู้หญิงนะครับเรื่องของผู้หญิงขนาดที่3ก็จะเป็นขมิ้นชันครับขนาดนี้ก็เรียกว่าขนาดเอกของบริษัทก็ว่าได้นะครับจะเน้นในเรื่องของดับกลิ่นกายกลิ่นตัวกลิ่นเหล้ากลิ่นบุหรี่แก้การอักเสบของร่างกายทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับตับอักเสบไวรัสตับนะครับหรือมดลูกอักเสบนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้ นะฮะก็ ดับกลิ่นกายเนี่ยนะครับกลิ่นในที่ลับในที่แจ้งต่างๆได้หมดเลยหรือคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับเลื้อนกวางงูสวัสด์แผลผิวหนังผุพอง น้ำเหลืองเสียแผลกดทับจากคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือคนที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้นะครับคือขนาดนี้นะครับนี่คือ3ขนาดนะฮะแล้วนะครับกระชายดำเนี่ยกลับมาที่กระชายดำอีกครั้งนะครับกระชายดำตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของน้ำเชื้ออ่อนนะครับท่านชายที่อยากมีลูกนะครับน้ำเชื้ออ่อนบางทีร่างกายของเราแข็งแรงนะครับแข็งแรงแต่เราไม่รู้ว่าน้ำเชื้อเราอ่อนนะครับเช่นเดียวกับตัวผมเช่นเดียวกันนะครับผมก็ดื่มกระชายดำเป็นประจำครับมันจะทำให้ร่างกายนะครับทุกส่วนเลยนะฮะนะครับตื่นตัวพอตื่นตัวปุ๊บทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็เพิ่มน้ำเชื้อให้กับท่านชายนะครับสาธิตทานให้ดูนะครับเพื่อที่จะทุกท่านจะได้มั่นใจครับลองดูนะฮะ นี่ครับนกเขาใครไม่ขันก็ช่างนะครับแต่นกเขาของไพรัตน์ต้องขันครับสวัสดีครับ